ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับดูว่าผมสั่งอะไรมาครับ บอกให้ก็ได้มันเป็นกล่องปี๊บอลูมิเนียมครับสีดำขนาดสี่สิบห้าลิตรนะครับเดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยครับ
สีดำครับ ดำทั้งใบนะครับขนาด สี่สิบห้า ลิตร เป็นของแบรนด์ JDR นะครับ ก็ สวยดีนะครับ
สวยใช้ได้เลยครับ
จะดูมั่นคงแข็งแรงดีนะ ดู เขาให้ inner มาเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบ หนัง แล้วก็
ถอดซักได้
นะครับ อันนี้มีช่องใส่เอกสารนะ ใส่บัตรใส่กระเป๋าตังค์ได้ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งกันเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นถาด สำหรับล็อกกล่องนะครับ น้ำหนักใช้ได้เลยหนัก เป็นแผ่นหนาเลย น้ำหนักเอาเรื่องเลยนะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ ยึดแหลก ยึดถาดติดกับแหลกนะครับ แต่เนี้ยน้ำหนักเยอะมากเลย เดี๋ยวลองติดตั้งดูนะครับ ดูให้มันกึ่งกลางครับ ก็เขาจะมีชุด ล็อกมาให้เรานะครับ อันนี้นะครับ เป็นตัวล็อก แล้วก็มีน็อต น็อตก็จะเป็นหัวหัวเขาจะเป็นพลาสติกนะครับกันคาย แต่เดี๋ยวเราต้องหยอดน้ำยากันคายช่วยด้วย เพื่อความมั่นใจ แล้วก็หารูที่มัน ตรงนะครับ อันนี้เป็นน้ำยากันคายนะครับ ผมจะหยอดไปกับน็อตด้วย ก็เดี๋ยวขันเข้าเลยครับ ก็ยังไม่ต้องไปอัดแน่นนะครับ เดี๋ยวเราเล็งให้มันตรงกึ่งกลางก่อน ปึก อยู่ปึก โอเค จุ๊บ ก็ดูแน่นหนาดีนะทุกคน ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากเราติดตั้ง ปี๊บอลูมิเนียม หลังไปนะครับ ทรงก็จะ ได้ออกมาแบบนี้นะครับ ดูด้านข้างนะเหมือนจะใหญ่นะครับ แต่ เวลาดู ด้านตรงๆอย่างเงี้ย ผมว่าขนาดมันกำลังพอดีนะ มันจะไม่บานไป ชนลมมากครับ ก็สวยดีนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกครับ กล่องก็ เป็นประมาณนี้นะ อันนี้เขาติดสติกเกอร์มาให้เลย เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสง พอดีฝนตกเปื้อนนิดหน่อย ก็ ดูจุด ที่ยึดล็อกครับ อันนี้ก็ต้องไขกุญแจนะ มันดูแน่นหนาดี นี่ เวลาจะเปิดนะก็มันจะมีที่กดด้านในครับ แล้วก็เอาล็อกออก ดู inner ข้างในครับ inner ก็จะเป็นหุ้มโฟมนะครับ หนังหุ้มโฟม หนา หนาเหมือนกันครับ ก็หลักๆแล้วกล่องท้ายนี่ก็จะใส่พวกอุปกรณ์กล้องก็เก็บหมวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเวลาออกทริปก็จะใส่ไว้ในปี๊บด้านหลังครับ เพราะว่าเราไปใส่ใน ยูบ็อกไม่ได้อะมันมีความร้อนนะครับ เดี๋ยวทำให้แบตเสื่อมได้ ก็ประมาณนี้ครับ จัดลงก่อนไปแม่สอด นี่ เดี๋ยววันเสาร์ผมจะไปตัดสติกเกอร์ติดด้านข้างนะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอาเป็นรูปอะไรมั่ง หลักๆก็ว่าจะติด ติดเป็นช่องเราครับ ช่อง YouTube ของเรา โอเคครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้าก็จะไปขึ้นแม่สอดกันแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากด้วยนะครับ น้อง Forza สองพันยี่สิบสาม ครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ค่อยๆแต่งไปครับ งบจำกัดครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ